เอาแล้วนะครับผมนะก็สำหรับบาโรในสัปดาห์นี้นะจะมี ของอะไรกันมาบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกัน นะจ๊ะ ไป และของที่มาใหม่ในสัปดาห์นี้นะก็เป็น เสียงดนตรี login นะของทีมเจดชาโด นะครับ ก็มา ออกซีรีส์เพลงมาอีกแล้วนะฮะสำหรับ Warframe นะก็ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ ducat นะผมนะใครอยากจะสะสมก็จัดไปนะฮะลุยกันเลยนะจ๊ะผมก็ซื้อเลย นะฮะ อ่ะเรามาดูของเก่าๆที่มาเลหลังขายกันหน่อยดิแล้วกันนะครับผมนะก็มี รอทายนะออกิสกินนะของอ่ากิจกรรมล่าสุดนะที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนะผมนะใครที่อยากจะมีไว้สะสมนะครับผมนะก็ จัดไปนะฮะสามร้อยห้าสิบ ducat นะครับอันนี้แล้วแต่คนนะเป็นเหมือนแฟชั่นนะฮะ ก็ อยากได้ก็ดึงนะฮะไม่อยากได้ก็ปล่อยทิ้งไป นะ Prime Ammo Mutation นะครับผมนะก็ จำเป็นบ้างกับบางอาวุธนะแต่สำหรับผมผมว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะฮะก็มีไว้สะสมก็ได้นะเผื่อได้ใช้นะผมนะถือว่าเป็น mod ทางเลือกละกันนะครับผม ใครที่อยากได้ก็จัดไปไม่อยากได้ก็ข้ามไป นะฮะ แล้วก็ Prime Charge Shell นะฮะ อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนแล้วกันนะอ่านี่นะก็เป็นอ่า skin วอลไทนะก็ถือก็ถือเป็นของใหม่นะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีมาให้ drop นะฮะใน อีเวนต์นะครับผมนะซึ่งหลายๆคนก็ได้รับกันไปฟรีแล้วแต่สำหรับคนที่มาเล่นไม่ทันจริงๆก็นะครับสามารถเก็บสะสมได้นะนะฮะ โอเคข้ามไปที่ Prime Charge Shell เลยนะผมนะนี่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ ก็เป็น mod นะฮะ mod Prime ธาตุไฟฟ้านะครับผมนะ ก็ขออาวุธปืน shotgun นะฮะก็เป็น mod ทางเลือกนะผมนะ ผมว่าได้ใช้อยู่กับหลายปืนอยู่นะครับผมนะก็ ใครที่สนใจก็จัดไปนะไม่สนใจก็ข้ามไปแต่ผมว่าอันเนี้ยถือว่ามีไว้ดีนะผมนะ ของดีเลยนะฮะ ต่อไป Prime Four ครับผมนะเป็น mod เพิ่ม Energy สำหรับ Warframe นะผมว่า mod ไปเนี้ยของดีเลยครับควรมีนะครับ ควรมีเลยนะฮะก็ สามร้อยห้าสิบ ducat ครับผมนะก็ เป็นไปได้ผมแนะนำนะว่าให้มีติดตัวไว้นะ ความจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับใครจะสนใจก็จัดไปนะฮะ ของแนะนำนะครับผม ต่อไปเป็นของแฟชั่นนะมีครบทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหล่สองข้างนะครับผมนะช่วงตรงอกนะแล้วก็ตรงขาทั้งสองข้างของเส้นอีลอสนะครับผมนะ ใครที่สนใจก็ จัดไปไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะครับผมเรื่องของแฟชั่นนะก็ไม่ก้าวล่วงกันนะใครที่ชอบก็จัดไม่ชอบก็ข้ามนะฮะ ต่อไปเป็น mod Prime เผ่านะครับผมนะ Bane of Corpus นะเป็น mod ของปืนไรเฟิลนะครับผมนะทำให้ยิงเผ่า Corpus แรงขึ้นนะครับผมก็ สำหรับผมถือว่าเป็น mod ทางเลือกนะถ้าอยากสุดนะครับผมนะกับเผ่า Corpus ก็จัดไปนะถ้าแบบเออไม่ไม่ได้อยากสุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ข้ามไปก็ได้นะครับผมนะก็แล้วแต่คนเลยครับอันนี้นะก็เป็น mod ทางเลือกนะสนใจก็จัดไม่สนใจก็ข้ามไปได้นะจ๊ะ ต่อมานะเป็นแอนปุสุกต้านะครับผมนะก็ เนี่ยจะเป็นที่ห้อยของอาวุธ melee นะฮะนี่ก็นี่นี่ห้อยอยู่นะสามอันเลยนะครับผมนะก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะฮะใครที่สนใจก็จัดได้นะราคาสองร้อยห้าสิบ ducat นะครับผมนะ สนใจก็จัดนะไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ มีที่ห้อยอาวุธ แอนปุมาแล้วนะอันนี้แอนปุ staff skin นะครับผมนะก็เป็น skin ของอาวุธเพศ staff นะครับผมนะ นี่ฮะก็ เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะมีแบบอ่าของแนวแบบที่ทำให้เหมือนให้รู้มาจาก baro ki'teer นะครับผมนะ ก็ มันเป็นเรื่องของแฟชั่นนะใครที่อยากจะมีไว้สะสมก็หรือว่าเอาไว้ใช้นะก็แลกนะไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ Init Weight นะครับผมนะก็ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะผมนะเพราะมันไปหาซื้อฟรีจากใน clan ได้แต่ clan นั้นต้องอยู่ต้องเป็น clan ที่มีเลเวลสิบขึ้นไปนะผมนะแล้วก็วิจัยแล้วใน Chem Lab นะฮะก็สามารถไปดึงได้จากในโดโจได้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อจากบาโลเท่าไหร่เปลือง ducat นะตั้งห้าร้อยห้าสิบ ducat นะครับผม ไป อ่า Super Vandal ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะที่ ถ้าเป็นช่วงต้นเกมก็ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะแต่แบบเออช่วงหลังๆมา ในเกม Warframe มีอาวุธที่ค่อนข้างดีหลายๆก็บอกเลยนะผมนะก็อาจจะถูกปัดตกไปนะฮะ ก็ อย่าแต่อย่างน้อยนะก็เอามาเก็บ เอ็ม อาร์ ได้นะผมนะในราคาห้าร้อย ducat ครับผมนะกับเงินอีก สองแสน กว่านะฮะ ก็ถ้ายังไม่มียังไม่เคยเก็บ เอ็ม อาร์ ก็แนะนำว่าแลกเอามาเก็บ เอ็ม อาร์ ได้นะจ๊ะ ต่อมาครับเป็นกระหล่ำ Neo โอ หนึ่ง นะผมนะข้างในมีทั้งอ่าโอโดนาตะ Prime Harness นะครับผมนะมีโว Prime Blueprint ด้วยนะมี เอ เค เล็ก Prime Blueprint ด้วยนะแล้วก็ มีโว Prime System ด้วยนะแล้วก็มีโอโดนาตะ Prime Wing นะผมนะอยู่ในนี้นะผมนะก็ใครที่สนใจจะแลกก็จัดไปไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็น ephemera นะฮะเป็น เนี่ย ephemera ของสัญลักษณ์คีเทียนะของเหมือนของบาโลนะฮะเนี่ยก็ ใครสนใจก็แลกนะหนึ่งร้อย ducat นะสนใจแลกไว้สะสมก็ได้หรือจะเอาไว้ใช้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะเรื่องของแฟชั่นนะไม่ก้าวล่วงกัน นะ อันนี้เป็น sigil ครับผมนะนี่เป็นสัญลักษณ์ติดอกหรือติดหลังก็ได้นะเป็นลายนี้เลยลายของคอนด็อกนะครับผมนะ ก็ราคาสี่สิบห้า ducat ครับใครที่อยากจะแลกติดไว้นะฮะหรือเอาไปใช้ก็ได้นะฮะก็ แลกไปได้เลยไม่ไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ พามลูบิโดลายบาเรล mod นี้ผมถือว่าควรมีเลยครับผมแนะนำให้แลกนะฮะเพราะว่าเป็น mod damage ของปืนอากันนะผมว่าเป็น mod ที่ดีเลยนะครับผมนะควรมีนะได้ใช้แน่นอนนะผมนะก็ แลกไปเลยครับสามร้อยห้าสิบ ducat อันนี้ผมแนะนำครับผม ฮาริก้าเวทนะฮะก็เป็นอาวุธประเภทเกฟนะครับผมนะเป็นอาวุธขว้างนะก็ เอามาใช้ได้นะฮะก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกเกฟชั้นนำอันอื่นนะแต่ว่าก็ถือว่าเอามาเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น นะแต่อย่างน้อยก็เอามาเก็บ เอ็ม อาร์ ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคย ฟาร์ม อี พี เอ็ม อาร์ เอาชิ้นนี้นะครับก็แลกไปเลยครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ ducat ครับผม ต่อมานะเป็นอ่า skin ของโมอานะครับผมนะเอาค้างโอเคมาละ นะเป็น skin ของโมอานะถ้าใครไม่ค่อยได้เล่นโมอาก็ ผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกแล้วกันนะเรื่องของแฟชั่นนะก็ถ้าใครไม่เล่นโมอาเลยนะก็ ไม่ต้องแลกก็ได้ครับเปลืองนะฮะห้าร้อย ducat นะถือว่าเอาไปซื้ออาวุธหรือไปซื้ออะไรก็ได้นะครับผมนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแลกไว้สะสมก็ จัดไป ครับผมนะฮะ แลกไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นอ่าเนี่ยครับไซยานาด้านะก็จะเป็นผ้าติดหลังขาดขาดแบบนี้นะ มูลค่าสี่ร้อย ducat นะโดยส่วนตัวผม ผมมีก็จริงผมมีไว้แค่ให้รู้ว่ามีนะแต่ไม่เคยหยิบมาใช้นะ แล้วก็ ในมุมผมผมอาจจะมองว่ามันไม่สวยแต่สำหรับใครอาจจะมองว่าสวยก็ จัดไปนะเรื่องของแฟชั่นเราไม่ก้าวล่วงกันนะ สี่ร้อย ducat นะใครที่สนใจก็แลกไปไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นตุ๊กตาครับผมนะของอ่า เวอร์โซนะในเนื้อเรื่อง The New War นะ ก็ ใครที่สนใจจะจะแลกเอามาวางไว้บนยานหรือในสถานที่ที่เราอยู่นะก็ จัดไปครับผมนะไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยครับผมเจ็ดสิบห้า ducat นะ เอ๊ะกาล่า Immortal Skin นะฮะ ก็ ลายอย่างที่เห็นเลยครับจะเป็นแนวนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจก็จัดไปครับผมห้าร้อยห้าสิบ ducat นะไม่สนใจข้ามนะแน่นอนฮะอันนี้เป็นหมวกของโอเปอเรเตอร์นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นตรงนี้อย่างที่เห็นเลยนะใครที่สนใจก็ แลกไว้ได้เลยไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นต้นไม้นะฮะอืม แต่ผมมองมันยังไงมันก็ดูไม่ใช่ต้นไม้นะเหมือนลิ้นอะไรสักอย่าง <laughs> นะก็ เอาไว้ตกแต่งได้นะใครที่สนใจก็จัดไปไม่สนใจข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Excalibur นะ Action Gift นะ Excalibur Proto Armor in Action นะ เป็น Excalibur Skin Proto Armor นะ นี่นะฮะ ก็มูลค่าเจ็ดสิบห้า ducat ครับใครที่สนใจอยากจะแลกไว้ใช้หรือไว้สะสมก็จัดไปไม่สนใจข้ามไปได้เลย ต่อมานะฮะเป็นอ่า เขาเรียกไงเหมือน เป็นของตกแต่งนะผมนะเป็น ของอ่าจินเนียแฟคทอรี่นะฮะโรงงานของจินเนียนะ เห็นนะเอาไว้ประดับ ในสถานที่ที่เราอยู่ได้นะใน hub ที่เราอยู่ได้ก็ใครสนใจก็หนึ่งร้อยสิบ ducat ครับไม่สนใจข้ามไปเลย นะครับ มีคนแนะนำมีคนบอกมานะว่านี่มันเป็นในฉากของ comic ของยายลี่นะฮะนี่นะ นันนี้มันเขียนบอกอยู่นะฮะ โอเค อันนี้เป็น เทโนคอนนะฮะ ซี อาร์ ที กิฟต์นะ ก็เป็นกิฟต์ของเทโนคอนแหละครับผมนะก็มีให้แลกได้นะมูลค่าสิบห้า ducat เองนะก็เอาไว้ใช้ได้นะไม่สนใจข้ามไปได้เลยครับผม อันนี้เป็นอ่าธีมเพลงนะของ Abyss of Dark นะครับผมนะเนี่ยก็ ใครที่ สนใจอยากจะแลกไซส์สะสมนะก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ducat ครับผมจัดไป นี่ login theme เหมือนกันครับผมนะ Whisper the Wall นะฮะก็ ใครสนใจก็จัดไปนะหนึ่งร้อยหกสิบห้า ducat นะไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยครับผม และแน่นอนนะของชิ้นนี้มาทุกสัปดาห์ที่มีบาโลอยู่แล้วนะก็คือ Blueprint Quest Sand of Inaros นะครับผมนะใครที่ อยากจะได้ รู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Inaros นะครับผมนะก็เข้าไปทำ quest Blueprint Inaros ก็ แลกอันนี้มานะแล้วก็เอาไป craft แล้วก็ไปนั่งทำ quest ได้นะครับหนึ่งร้อย ducat ครับผม และนี่ Fair Path Ephemera มาทุกสัปดาห์เช่นกันนะก็จะเป็น เนี่ยเหมือนใบต้นสนนะแล้วก็มีหิ่งห้อยนะฟุ้งๆอย่างนี้นะ ก็ใครที่สนใจก็แลกเอาไว้ใช้ได้นะครับในมูลค่าสิบห้า ducat ไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยครับผม และนี่ก็เป็นของของที่มาจากบาโรในสัปดาห์นี้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะใครที่ชอบก็ ฝาก กดไลค์ ให้ในคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ อันนี้พูดถึงทาง YouTube นะเดี๋ยวจะเอาไปตัดเป็นคลิปนะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้ว แวบ